เออเราก็อยู่ที่นี่มาตั้งสิบเก้าวันแล้วเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยดูท่อสิน้ำอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหเหม็นเป็นบ้าเลยพวกเราแล้วดูนี่สิมีแมลงสาบอีกแล้วส้วมก็ตัน โอ้โหแกรนนี่คูบอดี้ตำรวจหายไปไหนหมดเนี่ยนี่จะปล่อยเราทิ้งร้างไว้อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะหายไปไหนกันเนี่ยทุกคนฮัลโหลคุณตำรวจแกรนนี่เราต้องไปทางไหนกันเนี่ยแกรนนี่อย่าอ้วกตรงนี้นะส้วมมันเต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องหาวิธีออกไปแต่ว่าคุณตำรวจบอกว่าห้ามเปิดท่อนี้เป็นอันขาดเลยอ้าวแกนี่เปิดแล้ว <laughs> เราไปก็ได้พวกเราตอนนี้เราจะแหกคุกกันนะครับปะลุยกันเลยมาแล้วโห หรือว่าที่เขาบอกว่าห้ามออกจากที่นี่อ่ะเพราะว่ามันมีอันตรายเกิดขึ้นแต่ว่านะเรารู้เราก็ต้องเสี่ยงนะครับไปเลยด่านออบบี้นั่นเองเจิบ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 ขึ้นมาแล้วเอา โอ้นี่มันแก๊สพิษนี่นาพวกเราระวังนะต้องกระโดดโอ้แกรนนี่โดนไปแล้วจึ๊บอ่ะได้อยู่ฟึบ รอดนะครับตอนนี้ ข้างล่างเป็นอะไร กับดักหรือเปล่าจึ๊บ อ๋อมีกับดักนะครับ จึ๊บหลบก่อนฟึบ ฟึบอ่ะจึ๊บได้อยู่เขาบอกให้ลงไปในท่อนี้เหรอลงไปแล้วเวิบมาแล้วนะครับนี่มันอะไรเนี่ยมันล้างไปหมดเลยอ่ะ คือว่าเครื่องทรมานแล้วเจออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้แวบๆพวกเราเห็นกันไหมอ่ะหรือว่าที่นี่มันคือคุกผีสิงอ่ะแกรนนี่คูบอดี้ไม่นะนี่มันคุกอะไรกันเนี่ยคุกอัดคาบันแน่ๆเลยมีไฟเปิดเปิดติดติดดับดับๆนะครับตอนนี้คูบอดี้ ว้า อะไรเนี่ย พวกเราเมื่อกี้เราเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นตำรวจแบบคล้ายๆตำรวจซอมบี้หรือตำรวจ Roblox ก็ไม่รู้อ่ะครูบอดี้เจอไหมเจอใช่ไหมโอเคเราต้องหาวิธีหลบนะครับมันต้องมีวิธีซ่อนสิปะพวกเราต้องหนีข้างหลังข้างหลัง ขึ้นอ๋อขึ้นตรงนี้ ขึ้นเร็วแกรนนี่ขึ้นมาแล้วอุ้ยไปอย่างด่วนจีเลยเข้าทางนี้มุดท่อนะครับว้าวว้าวลงมาแล้ว เอออันนี้อะไรอ่ะสับคันโยกเหรอ ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บอ๋อทางเปิดนะครับสีเขียวแล้วแกรนนี่ล่ะแกรนนี่จะรอดไหมเนี่ยเรารอเพื่อนเราดีไหมหรือว่าเราจะไปก่อนแต่ว่าครูบอดี้ เต้นตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ๋อแล้วก็สวิตช์ก็ปิดเอง ดูซิว่าคุณยายจะรอดไหม โอ้คุณยายลงมาแล้วดีใจสุดๆไปเลยอะคุณยายมาเรารออยู่พอดีมากดสวิตช์นี้ไปไปพร้อมกันนะคุณยายจึ๊บไปเลยจึ๊บเอ้ยเกือบจึ๊บไปไปไปเร็วไปเร็วฮึบรอดนะครับครูบอดี้อะไรเนี่ยไม่รอเพื่อนกันเลยอะคุณยายตกอยู่ในอันตรายนะเนี่ยนี่อะไรอะกดเนาะกดสวิตช์จึ๊บ โอ้มาเต็มเลยปึ๊บ เดี๋ยวนะรอรอ <laughs> โอ้ตกไปก่อนแล้วนะครับคุณยายจึ๊บมาแล้วสวิตช์ตรงนี้อ่า ฮึบ เอ้ยโอ้ได้โอ้เกือบเกือบไปแล้ว ฮึบ รอดนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะปีนเหรออ๋อเปิดมาตรงนี้ไม่ต้องกดนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดไป ปีไฟฟ้าแรงสูงนะครูบอดีจึ๊บ ไปแล้วอึ๊บ จึ๊บขึ้นมาแล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับเราขึ้นมาได้แล้วข้างบนมีอะไรเอ่ยแล้วตำรวจคนนั้นคืออะไรอ่ะตำรวจ Roblox ท่าทางจะแปลกๆนะครับตรงนี้ไม่กล้าเข้าไปอ่ะพวกเราครูบอดีระวังนะข้างหน้าเนี่ยข้างหลังจะมีอะไรไหมเอ่ยแต่ว่านะเราต้องไป วะ อะไรอ่ะ ฮัลโหลครูบอดีหายไปไหนครูบอดีอยู่ข้างหลังนะครับ มันน่ากลัวมากๆไม่ แอะ เฮ้ย ลบโอเค รอดได้อยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้กลัวกลัวไม่นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่คุกแล้วอะเครื่องทรมานชัดๆเลยฮึบมาไปได้จึ๊บ ได้อยู่ฮึบค่อยๆ ฮึบไปเลย เขาบอกว่าอย่าออกไปทางนี้เหรอแต่ว่ามันก็มีทางเดียวนี่นาเดี๋ยวนะคุณยายมาเร็วคุณครูไปกันเลยดีกว่าจึ๊บ เราต้องทำอะไรอ่ะปีนไปทางนี้เหรอปีนตรงนี้ อย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ เว้ย ว้า อ่ะพวกเราเรารู้วิธีที่จะผ่านแล้วนี่กดซื้อ Robux ตรงนี้เลยนี่กด speed นะครับเนี่ยเราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนี่แล้วมันก็จะวิ่งเร็วเป็นไงโอ้วิ่งเร็วสุดๆไปเลยดูซิว่าจะรอดไหมครั้งนี้ อ่ะอยู่ไหนเอ่ยมาแล้วมาแล้วนี่โอ้ตามไม่ทันละสิตามไม่ทันละสิไงล่ะไงล่ะโถนี่นี่นี่ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วเชือกอยู่ไหนเชือกอยู่ไหนนี่เจอแล้ว ฮึบปึ๊บเออกระโดด กระโดดสิเฮ้ยไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค รอดจนได้เกือบไปแล้วพวกเรา มาแล้วนะครับอ๋อคุณยายกับคุณครูอยู่ตรงนี้อ้าว เอ๊ะอะไรอ่ะโอ้ มีคนห้อยตรงแต่งตรงแต่งนะครับเป็นโครงกระดูกคุณครูบอดี้ระวังตัวนะระวังไปจึ๊บกระโดดนี่บอกตัวเองนะเนี่ยจึ๊บไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันมันลื่นอ่ะ โดนพัดโดนพัด โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยพัดลมพัดลมอะไรเนี่ยไปคืนกันจึ๊บคุณยายไปอย่างรวดเร็วนะครับ รอด้วยคุณยายจึ๊บ ขึ้นมาแล้ว โอ้เปิดประตูให้ด้วย <laughs> ทำไมรู้สึกว่าคุณยายน่ากลัวกว่ามาไปกันต่อนะครับลงบันไดกัน เปิดประตูเข้ามาเครื่องซักผ้าหัวกะโหลก
Oh my God.
โอ้ ไม่มี jump scare ไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ให้คลิกที่แท็บตรงนี้เหรอ คลิกดู ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้มีโครงกระดูกอยู่ โอ้ ทางนี้ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้ คุณยายถืออะไรอ่ะ เป็นไฟเหรอนี่ไงบนหัวมีไฟนะครับ ให้เข้าอุโมงค์นี้เนี่ยนะปะพวกเรา เข้าไปดีกว่าจึ๊บ เอาเข้าไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าให้ค้นหา pickaxe อ๋อ pickaxe pickaxe อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง นี่เก็บตรงนี้โครงกระดูกตรงนี้นะครับ อ๋อเราก็ไม่รู้แล้วก็มาตรงนี้นี่ไงมาได้แล้ว เข้ามาเร็วพวกเรา โอเคเราไปไงต่ออ่ะ ขุดไปเรื่อยๆเหรอ อ๋ออย่างกับ Minecraft นี่ไง แล้วก็เปิดทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาทางออกให้เจอ โอ้จะเจอไหมเนี่ยเจอ diamond นี่เราขอนะพวกเรากากบาทไม่ได้ใช่ไหมโอเค ทางนี้ทางนี้ เราต้องอย่าโชคร้ายนะครับเจอตำรวจตัวนั้นฮึบ ฮึบ มาทางนี้เฮ้ย ทางออกหรือเปล่าอ่ะเจอทางออกแล้วพวกเรา นี่ไง แล้วก็ขึ้นอุโมงค์ไปนะครับตรงนี้ จึ๊บ มาแล้ว เดี๋ยวนะ คุณยายก็มาแล้วนะครับโอ้คุณยาย speed มากคุณยาย speed นะครับโอ้โหไปเลยก่อนแล้วเอ้ยไม่อยู่หรอกโอ้ ไปตรงนี้อะขึ้นบันไดจึ๊บ ดีครับ เหตุผลที่เติม Robux เพราะอย่างนี้ <laughs> ตำรวจปีนขึ้นมาได้ไหมไม่ได้นะครับข้างล่างโอเค ลงไปฮึบ เดี๋ยวนะค้นหาสวิตช์ภายในห้องเหรอ สวิตช์ภายในห้องนี้ ข้างบนไม่ได้เหรอ แล้วใครจะเจออ่ะอุ้ยแกดี้เจอแล้วโอ้เยี่ยมมากปะพวกเราประตูเปิด ตรงนี้ security room ซี โฟร์ จะมีตำรวจมาไล่ไหมเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็อ้า ใครกดสวิตช์เนี่ย อ๋อให้เลือกปุ่มนะครับปุ่มไหนถูกต้อง แล้วจะรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> ใครกดแล้วตกใจ <laughs> ผิดปุ่มนั่นไง เพิ่งรู้ได้เนี่ยอะโอเคนี่ครับปุ่มนี้นะครับ มา แล้วยังไงต่อเนี่ย คุณยาย คุณยายโดนขังนะครับคุณยายกดสวิตช์หน่อย เออเดี๋ยวนับให้นะมามาข้างล่างก่อน เออเราก็นับไปหนึ่งสองสามอันที่สาม นั่นแหละคุณยายออกมาได้เลย <laughs> คุณยายอะไรเนี่ยโอเคไปกันต่อนะครับเตรียมตัวนะเราน่าจะเจอตำรวจหรือเปล่า แล้วก็เตรียมวิ่ง นั่นไงเจอแล้วคีย์การ์ดไปด้วยว้าวโอ้ไปแล้วไปแล้วรอด้วยคุณยาย speed บ้างคุณยายโอ้แล้วไงต่อเนี่ยกระโดดข้ามมันนี้เหรอเลเซอร์นะครับ โอ้จึ๊บโอ้ใครจะรอดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบอ้อ ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วไม่สามารถข้ามเลเซอร์นี้ได้นี่ต้องนี่เลยจึ๊บ jetpack นะครับอันนี้กด buy จึ๊บสองร้อยห้าสิบ Robux ปุ๊บ อ่ะลองดูว่าจะรอดไหม นี่ครับ <laughs> โอ้ โอ้แล้วมันจะไปได้จริงเหรอ นี่ครับ jetpack นะครับดูซิว่าจะไปได้ไหมจึ๊บจึ๊บ โอ้ไปได้ด้วยดิเป็นไง โอ้ข้ามมาได้หมดเลยโดยไม่ต้องใช้ jetpack โหโหสุดๆไปเลยฉันขอบินได้ไหมอ่ะจึ๊บลองบินดูปึ๊บสำรวจนะครับมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ยแต่บินมันยากอ่ะวิ่งดีกว่านี่ เอ้ยแต่มันหนืดๆพวกเราเอ้ย เจอผีกองกอย ทำไมมัน speed ไม่ได้แล้ววะ เนี่ยมันหนืดอ๋อมันโดนหนืดนะครับจะ speed ไม่ได้ มาดูซิว่าจะผ่านไหมฮึบจึ๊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 บ มาทางนี้นะครับ โอเค รอดแล้วนะครับตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่ทำไมเราใช้วิ่งไม่ได้อ๋อวิ่งได้แล้วนี่ไง เดี๋ยวนะ อันนี้ปุ๊บ อ๋อ ปลดแถบเหรอ แต่มันเป็นสายฟ้านี่ แล้วไงต่อเนี่ยมาทางนี้หรือไงจึ๊บไม่ได้ งั้นก็ต้องกดซ้ำมาสิ เอาแต่กดไม่ได้แล้วอะ ไหนโอ้ช็อตเลย แกนนี่อย่ากดนะถ้ากดแล้วมันจะเป็น trap ทันทีจึ๊บ นี่ครับเราก็ speed ไปเลย อ๋อนี่ไงล่อมันมาแล้วก็กด trap ปุ๊บ ช็อตแล้วเรียบร้อยเป็นไงล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เอง ปะ อะไรต่ออ่ะหนีเหรอ ตรงนี้คืออะไรอ่ะคุณยายลงมาเร็ว คุณยายอยู่ไหนเอ่ย คุณยายมาแล้ว นี่ครับกดตรงนี้จึ๊บ ปะพวกเรา ขึ้นรถไฟกันไปเลยจึ๊บ ลาก่อนนะโอ้โหอย่างกับ Resident Evil โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อะไรเนี่ย ตกน้ำ รอด้วยแกนี่ ก็เมื่อกี้ ขออีกทีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กัน รอดแล้วอันนี้รอดของจริงนะครับมาที่สนามเด็กเล่นถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไปแล้วบาย